ก็สวัสดีคุณครูและก็นักเรียนทั้งต้นทางและก็ปลายทางนะคะวันนี้พบกันยามเช้าสำหรับสังคมศึกษาชั้นป ห้า นะคะ ก็ วันนี้ยังอยู่ในช่วงของ พุทธศาสนานะคะในอยู่อยู่ในช่วงของพระพุทธศาสนา เป็นไงบ้างวันนี้เอานั่งตรงๆสูดลมหายใจเข้าออกลึกๆเออตั้งสติให้ดีหน่อยนะป ห้า ทับ ทับหนึ่งนะป ห้า ทับหนึ่งเอ่อวันนี้ เอาตั้งใจฟังให้ดีนะวันนี้ใครใส่บาตรตอนเช้ามาบ้าง มีไหม อืมใครใส่บาตรตอนเช้ามาบ้างเอายกมือนะมีอยู่สองคนมีใครอีก อ่ะเอามือลงเดี๋ยวก่อนไหนใครไม่เคยใส่บาตรเลย ไม่มีแต่เมื่อเช้ามีใส่มาสองคนอ่ะเอาไม้ให้เพื่อนหน่อย ไหนเล่าให้เพื่อนฟังที่ทำยังไง อ่ะผู้หญิงก่อนอ่ะผู้หญิงก่อน ทำไมคะ ก็ทำยังไงล่ะเมื่อเช้าหนูตื่นมาตอนไหนไปกับใครใส่อะไรบ้างไหนเล่าให้เพื่อนฟังซิที่ไหน
ไปกับ พ่อ ไปกับพ่อ
ไปกับพ่อ เอาอะไรไปใส่บ้าง
เอาข้าวค่ะ
เอาข้าวมีอะไรอีก
ต้ม
หืม ต้มจืดแล้วมีอะไรอีก ผัดกะเพราไปใส่พระกี่องค์พระกี่รูป
สององค์ค่ะ
พระสองรูปใส่ที่ไหนคะ
ที่บ้าน
ใส่ที่บ้านบ้านอยู่แถวไหน
เขาเต่าค่ะ
บ้านอยู่เขาเต่ารู้จักเขาเต่าไหม อ่ารู้จักทีนี้เวลาหนูไปกับพ่อเอ่อเวลาใส่บาตรแล้วพระทำยังไง
ก็ สวดค่ะ
พระสวด พระสวดเออสวดแล้วระหว่างที่พระสวดให้หนูทำยังไง
ยกมือขึ้น
พนมมือขึ้นหนูยืนหรือหนูนั่ง
นั่ง
นั่งลงแล้วพอทำเสร็จแล้วพอพระเดินไปแล้วหรือช่วงที่ใส่บาตรหนูรู้สึกยังไงบ้าง
ก็ดีใจที่ทำบุญ
ดีใจ โอ้ดีใจที่ได้ทำบุญคิดไว้ในใจไหมว่าทำบุญเนี่ยเอาไปให้ใคร
ให้พ่อแม่
ให้พ่อแม่ใช่ไหมให้พ่อแม่พ่อแม่ยังอยู่ไหม
อยู่ค่ะ
ยังอยู่ยังอยู่ก็ให้ได้ใช่ไหม
ค่ะ
ได้ได้อ้าวเอาปรบมือให้เป็นกำลังใจเพื่อนหน่อยอ้าวอีกคนนึงอีกคนหนึ่งนั่งอยู่ใกล้ๆกันเห็นไหมคนที่ทำบุญมาเยอะนั่งอยู่ใกล้ๆกัน ยืนขึ้นหน่อยไหมคะ อ๋อไม่ยืน ไม่ยืนด้วยยืนหน่อยสิเสียงมันจะได้ออกเยอะๆเอายืนหันหน้าไปนู้น ไหนลองเล่าแบบเพื่อนเล่าอ่ะของหนูทำยังไงคะเอาคนอื่นเงียบนะ ใส่บาตรที่ไหน
ที่บ้าน
ที่บ้านใส่กับใคร
ใส่กับแม่
ใส่กับแม่ ใส่ด้วยอะไร
เงิน เงิน
เงินใส่เงิน แล้วมีอย่างอื่นอีกไหม ไม่มีทำไมถึงใส่เงิน หุงข้าวไม่ทัน ฮะ มีเงินก็เลยใส่เงินใช่ไหมแล้วข้าวไม่มีเหรอคะ หุงไม่ทัน อ่าตั้งใจใส่ใส่ไปใส่ไปเยอะไหมไม่ถามว่ากี่บาทเยอะไหม ไม่เยอะไม่เยอะใส่ทุกวันไหมคะ
วัน
ใส่ทุกวันนะใส่ทุกวันเออใส่เป็นแบงค์แบงค์เลยเหรอหรือว่าใส่ซอง
ใส่เป็นแบงค์ครับ
ใส่เป็นแบงค์เข้าไปเลยมีซองใส่ไหม
อืม
มิดชิดไหม วันหลังเอาซองไปด้วยนะนะบอกคุณแม่เอาซองด้วยใส่ให้มิดชิดอ่าแล้วทีนี้เวลาใส่พระทำยังไง
สวดมนต์
ฮะสวดมนต์อีกแล้วพระก็สวดมนต์สวดมนต์นี่เขาสวดให้ทำไมเขาเรียกว่าอะไรคะ ให้พรให้พรเรารับไหม
รับ
รับรับโดยวิธีไหน
พนมมือขึ้น
พนมมือขึ้นตั้งใจใช่ไหมเออแล้วใส่แล้วรู้สึกยังไง
ดีใจ
ดีใจความรู้สึกดีใจมันเป็นยังไงไอ้ดีใจเนี่ย
มีความสุข
มีความสุข มีความสุขนักเรียนเคยมีความสุขไหม เคยถ้ามีความสุขมันเป็นความรู้สึกยังไงมีความสุข บอกไม่ถูก ถูกไหม บอกไม่ถูกรู้แต่มีความสุขสบายใจโล่งใจไหม โล่งใจเอาปรบมือให้เพื่อนหน่อย อ่า เอาละอันนี้อันนี้ทีนี้คนอื่นเนี่ยคุณครูคิดว่านักเรียนของคุณครูที่อยู่ปลายทางหรืออยู่ต้นทางก็ดีนักเรียนก็น่าจะทำไมคะน่าจะเคยทำบุญโดยการใส่บาตรให้กับพระสงฆ์ไปบ้างแล้วนะคะคิดว่าต้องทำอยู่แล้วทีนี้ความรู้สึกของเพื่อนที่ได้เนี่ยเพื่อนเขาบอกเขาดีใจเขาได้บุญนะเขาได้บุญ ความรู้สึกดีใจความรู้สึกได้บุญความรู้สึกอิ่มเอมตรงนี้มันเป็นความรู้สึกที่อยู่ในใจมันบอกยาก มันบอกยากเพราะฉะนั้นเด็กๆก็ลองนึกถึงตอนที่เราทำความดีเราทำให้คนอื่นเป็นสุข แต่เราต้องพอใจนะเราไม่ต้องมีใครมาบังคับเราจะรู้สึกดี เราจะรู้สึกดีมันอิ่มเอมหัวใจมันฟองฟูตัวมันจะลอยเคยทำอะไรแล้วมีคนชื่นชมยินดีปรบมือให้มีความรู้สึกเหมือนตัวมันเบามันจะลอยขึ้นไปติดเพดานห้องไหม ฮะตัวมันพองๆหน้ามันร้อนๆใช่เปล่า อันนั้นแหละคือเรารู้สึกปิติยินดีทีนี้เหตุการณ์แบบนี้มันไม่ใช่มีเฉพาะเวลาเราใส่บาตรเพียงอย่างเดียวใส่บาตรเนี่ยเป็นวิธีการหนึ่งของเป็นพิธีกรรมหนึ่งของพุทธศาสนาที่สอนให้เรารู้จักการแบ่งปันรู้จักการให้อย่างเพื่อนเนี่ยเขาใส่บาตรกับคุณพ่อตอนเช้าๆใช่ไหมแต่เพื่อนอีกคนหนึ่งเขาบอกว่าเขาก็หุงข้าวไม่ทัน หรือด้วยสภาวะในปัจจุบันเนี่ยเช้าขึ้นมาแต่อยากทำบุญก็เลยเอาอะไร เอาเงินหรือที่เขาเรียกว่าปัจจัยไปไปให้กับพระไปถวายพระจริงๆแล้วนักเรียนก็ควรจะใส่อะไรนะใส่ซองนะใส่ซองเข้าไปให้มิดชิดให้มิดชิดนะในปัจจุบันนี้ก็สามารถถวายได้ให้ได้เป็นเงินเป็นทองนะคะแต่ก็ต้องดูอีกว่าเป็นวัดสายไหนท่านเคร่งหรือเปล่าใช่ไหมพระบางวัดเขาก็ไม่รับอะไรไม่รับปัจจัยของของ ของผู้ที่ให้ของผู้ที่ใส่บาตรใช่ไหมคะทีนี้ความรู้สึกดีความรู้สึกที่ปลื้มปิตินะคะเด็กๆก็จะสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตัวเองไหนใครเคยรู้สึกแบบเหมือนเพื่อนเนี่ย เคยรู้สึกบ้าง ยกมือ ยกมือ เอาล่ะแถวแถวเนี้ยรู้สึกเยอะเลยเดี๋ยวแถวนู้นนะเก็บไว้ก่อนแถวนู้นก็มีมากนะเอามาคนที่อยู่ข้างๆคนที่อยู่ข้างๆถือไม้ให้เพื่อนค่ะลูก หนูไปทำอะไรมาถึงได้รู้สึกดีไปทำอะไรมาคะ ไปทำบุญมาแล้วไปทำบุญที่ไหนคะ เอาอะไรไปทำ เอาอะไรไปทำ กับข้าวกับข้าวไปทำแล้วหนูรู้สึกยังไง ดีใจดีใจอ้าวคนข้างหน้าบ้างออนิสา ออนิชาอ้าวออนิชาออนิชาไปทำอะไรมา ทำบุญเหมือนกันอ่ะคนข้างๆล่ะณัฐวุฒิ ทำบุญ ทำบุญ ตักบาตรเหรอ ใช่ไหมอย่างอื่นมีไหมไหนใครมีอย่างอื่นที่ทำแล้วรู้สึกดีมากๆมีไหม มีไหมอ่ะเอาเอาส่งมาให้เพื่อนหน่อยคนริมนู้น นะคะ ทำบุญของนักเรียนที่นักเรียนว่าก็คือการตักบาตรอ่ะต่อไป ทำความสะอาดลานวัด เห็นไหมไม่เห็นต้องเอาข้าวของไปให้เลยเนาะ ใช่เปล่าไม่เห็นต้องหุงข้าวไม่ต้องเตรียมอาหารเราไปกวาดลานวัด เราก็ถือว่าเราทำไมแล้ว ทำบุญนะทำบุญคนอื่นมีไหมมีอีกไหม มีอีกไหม อ้าวไม่มีไม่มีทีนี้ในเรื่องของบุญเนี่ยที่นักเรียนรู้จักเนี่ยมันเป็นเรื่องของการทำความดีถ้าเรารู้สึกดีเราทำความดีอันนั้นเราถือว่าเราก็ทำบุญแล้ว นะเราก็ทำบุญแล้วเราเราทำแล้วคนอื่นไม่เดือดร้อนทำแล้ว คนอื่นไม่ไม่อะไรไม่โวยวายไม่เอะอะไม่เดือดร้อนเพราะเราแล้วเราก็ไม่เดือดร้อนก็ถือว่าเหมือนกับเราทำความดีนั่นแหละอันนั้นมันเป็นบุญที่อยู่ในจิตใจของเราถือว่าทำบุญแล้วเพราะนั้นความดีทั้งหลายที่นักเรียนทำ ถือว่าเป็นการทำบุญ นะความดีไม่ว่าจะเป็นนักเรียนไปช่วยไปช่วยอะไรสุนัขที่มันตกท่อหรือมันตกน้ำนะหรือนักเรียนไปทำอะไรดี ไปช่วยเด็กเล็กๆหรือคนแก่ชราข้ามถนนอันนี้คือเป็นการทำความดีมันก็เป็นบุญสำหรับนักเรียนนะคะเพราะนั้นเราทำได้ จริงๆแล้วนักเรียนคิดว่าทำง่ายหรือทำยาก ฮะทำง่ายหรือทำยาก มันทำได้ง่ายๆแต่มันอยู่ที่ใจ ว่าอยากจะทำหรือเปล่า นะเพราะนั้นนักเรียนลองย้อนไปสิไอสิ่งที่ดีงามที่นักเรียนเคยทำน่ะมีบ้างไหมในชีวิต มีไหม มีหรือไม่มี มีนักเรียนเคยเอาเสื้อผ้าอาหาร ไปช่วยเวลาคนเขาน้ำท่วม เกิดภัยพิบัติเคยไหมคะ เคยไม่เคยเคยเคยนักเรียนเคยซื้อ อขนมปัง นะขนมปัง เอาไปให้ปลามีไหม เคยเคยนะวันก่อนคุณครูได้ดูรายการโทรทัศน์เพลินไปเจอพอดีเขาบอกว่าเป็นเป็นเป็นชาวต่างชาติเขาบอกคนไทยไปวัดทำไมมีอยู่ตอนหนึ่งเขาบอกว่าเขาไปที่วัดวัดหนึ่งไปเจอขนมปังเป็นแถวแถวเยอะๆแล้วเขาก็ซื้อแล้วก็เอาไปให้โยนให้ให้ปลากินเขาสงสัยว่าทำไมปลาไทยกินอาหารฝรั่ง เออเขาบอกว่าทำไมปลาไทยนะกินอาหารฝรั่งแต่เขาเขาเป็นคนต่างชาติเขาไม่ได้นับถือศาสนาพุทธแต่เขาก็ไปทำบุญคือไปซื้ออาหารปลาแล้วก็โยนให้ปลากินเขาบอกว่าเขาไม่ใช่ชาวพุทธแต่เขาทำแล้วเขารู้สึกดีมากๆรู้สึกดีนะรู้สึกอิ่มเอมใจ นะคะเพราะนั้นอันนั้นถือว่าเป็นการทำความดีสิ่งที่เราได้รับก็คือบุญกุศลที่อยู่กับตัวเรา นะคะแล้วถ้าเราไปแบ่งให้คนอื่นคนอื่นก็จะได้รับด้วยทีนี้เวลาการทำความดีหรือการทำบุญเนี่ยมันมีหลายวิธีไม่ใช่ว่ามีนักเรียนแค่ตักข้าวใส่บาตรพระถือว่าเป็นการทำบุญ อันนั้นถือเป็นการตักบาตร นะที่วัดแต่ทำบุญน่ะเรามีหลายวิธีบางทีเราทำเนี่ยเราไม่ต้องซื้อข้าวซื้อของเราทำด้วยด้วยด้วยจิตใจของเราก็ได้นะคะเราทำด้วยจิตใจของเราก็ได้ซึ่งมันก็จะได้มันจะได้ผลบุญความดีก็คือความสบายอกสบายใจของเราเนี่ย มันก็จะได้เยอะ นักเรียนคิดว่าน่าจะทำได้ง่ายๆโดยวิธีไหน ทำดีเอาทำดีบางทีเราต้องไปซื้อนั่นซื้อนี่หรือต้องลงทุนเหนื่อยยากต้องไปทำมันทำได้โดยวิธีไหนมีอีก มีหรือไม่มี อ้าวมีวันนี้เราจะลองดูซิว่านอกจากการการที่เราต้องเสียเงินหรือต้องเสียสละทรัพย์สินเงินทองเรามีวิธีไหนอีกที่เราจะสามารถทำบุญทำทานได้เอาลองไปดูในสไลด์ของคุณครูนิดนึง เดี๋ยวคุณครูจะเล่านิทานให้ฟังหนึ่งเรื่อง